ศาสตราจารย์เกียรติคุณ แพทย์หญิงสมปองรักษาสุข เป็นบุตรีคนเดียวของหลวงเภสัชรักษา หรือปอยรักษาสุข และนางชุลีรักษาสุข สกุลเดิมประทีปเสน เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2468 ที่ตำบลหัวลำโพง อำเภอบางรัก จังหวัดพระนคร เมื่ออาจารย์มีอายุได้ 8 เดือน บิดาได้ถึงแก่กรรมด้วยเส้นโลหิตในสมองแตก จึงได้อยู่ในความอุปการะของมารดาแต่เพียงผู้เดียว ได้รับการศึกษาขั้นต้น จากโรงเรียนเยนเฮสเมโมเรียล และโรงเรียนผดุงดารุณี จบมัธยมบริบูรณ์ จากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย จากนั้นได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ชีวิตในวัยเยาว์และการเรียนของอาจารย์ต้องประสบปัญหาอุปสรรคมาโดยตลอด เนื่องจากภัยสงครามโลกครั้งที่สองและปัญหาด้านสุขภาพ ทำให้อาจารย์ต้องหยุดเรียนเป็นเวลานาน แต่ด้วยความที่อาจารย์มีความตั้งใจที่จะเรียนแพทย์มาตั้งแต่อายุ 8 ปี ท่านจึงมีความมุมานะอุตสาหะ กอบกับได้รับการสนับสนุนจากมารดาเป็นอย่างดียิ่ง จึงทำให้อาจารย์สามารถฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ จนสำเร็จการศึกษาปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เมื่อปี 2494 เริ่มทำงานครั้งแรกที่โรงพยาบาลเซนต์โยเซฟ ในแผนกสูตินรีเวชวิทยา เป็นเวลา 1 ปี ต่อมาได้ย้ายไปทำงานในตำแหน่งนายแพทย์โทของกรมการแพทย์ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น เป็นเวลา 2 ปี จึงย้ายกลับเข้ามาประจำที่โรงพยาบาลหญิง หรือโรงพยาบาลราชวิถีในปัจจุบัน ในตำแหน่งนายแพทย์โทแผนกศัลยกรรม ปี 2503 สอบได้ทุน British Council ไปฝึกงานด้านศัลยกรรมที่ Queen Elizabeth Hospital เมืองเบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร เป็นเวลา 1 ปี ต่อมาได้เข้าเรียนตามหลักสูตรของราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ของประเทศอังกฤษที่กรุงลอนดอน และเมืองลิเวอร์พูล ได้ทำงานด้านศัลยกรรมที่โรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงลอนดอนและเมืองใกล้เคียง ปี 2509 ถึง 2511 ฝึกงานที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ส์ ออร์โธปิดิกฮอสพิทอล ประเทศไอร์แลนด์ เป็นเวลา 6 เดือน และทำงานในแผนกศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ กรุงดับลิน ประเทศไอร์แลนด์ใต้ สอบได้เป็น Fellow of Royal College of Surgeons in Ireland เมื่อปี 2510 นับเป็นสตรีไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้รับวุฒิบัตรนี้ ระหว่างทำงานที่โรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ได้ร่วมมือกับมิสเตอร์ J.P. แมคมารินทำการวิจัยคลินิกเกี่ยวกับอาการหลังผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี และผลจากการผ่าตัดกล้ามเนื้อหูรูดของท่อน้ำดี หลังจากนั้นเดินทางกลับประเทศไทย โดยมารับราชการที่ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2511 ในตำแหน่งอาจารย์ศัลยแพทย์ทั่วไป จนเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2529 และภายหลังเกษียณอายุราชการ อาจารย์ก็ยังคงรับเป็นอาจารย์พิเศษของภาควิชาตลอดมา ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการคลินิกโรคเต้านม โดยเปิดบริการตรวจที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกของภาควิชา สัปดาห์ละ1 ครั้ง อาจารย์ได้เข้าร่วมในกิจกรรมของสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นครั้งคราว เป็นตัวแทนสมาคม รับตำแหน่งอุปนายกของสมาคมแพทย์สตรีระหว่างประเทศ Medical Women's International Association เป็นเวลา 3 ปี รับหน้าที่เป็นนายทะเบียนเมื่อปี 2534 เป็นเลขาธิการ2 สมัย ระหว่างปี 2537 ถึง 2541 และได้รับตำแหน่งนายกสมาคมแพทย์สตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ในปีเดียวกัน ท่านคือครูปูชนียบุคคล สร้างประโยชน์เกื้อล้น พ้นไพศาล ให้เราชาวศัลยกรรมสืบตำนาน สู่ลูกหลานศิษย์รามามหิดล เป็นแพทย์หญิงยิ่งใหญ่หัวใจแกร่ง ท่านทุ่มแรงกายใจไม่หวังผล อาจารย์สมปองรักษาสุขของทุกคน ยังเปี่ยมล้นในหัวใจไม่ลืมเลือน